I heard this old story before where the people keep on killing for the metaphors, but don't
กลับเข้าสู่รายการกินดื่มเที่ยวนะคะสำหรับภารกิจของมิกกี้ในวันนี้นะคะนั่นก็คือค่ะพี่นันกับลูกชายเจ้าเซเซ่มาเที่ยวนะคะตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่
ค่ะ
The Circle ราชพฤกษ์ค่ะซึ่งที่นี่นะคะเป็นพลาซ่าที่มีร้านให้เลือกกินเลือกช็อปหลากหลายแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่นี่อนุญาตให้พาสุนัขเข้ามาด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณน้องค่ะไหนๆเรามาที่นี่นะคะเป็นที่สาธารณะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดไม่ว่าจะเป็นอึหรือเป็นอะไรนะคะถ้าเขาอึนี่ค่ะถุงพลาสติกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เตรียมใส่เก็บเช็ดให้เรียบร้อยนะคะจริงๆเตรียมชุดมาด้วยกะจะให้แบบว่าก็ซิล่าจะให้แปลงร่างนิดนึงแต่ปรากฏว่าไม่ไหวค่ะมันร้อนร้อนมากดูลิ้นลูกดิฉันสิคะ
อะไรคะเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้
แลบออกมายาวขนาดนี้แล้วค่ะ
นี่ชุดกอซิลล่าไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าที่นี่
ฮะ
นอกจากจะมีที่สำหรับสุนัขขับถ่ายแต่ก็เป็นเรื่องดีนะคะที่พี่นันเตรียมแบบนี้มาแต่ถ้าไม่เตรียมที่นี่เขามีที่เฉพาะไว้ให้
อืม อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็นี่แหละค่ะชุดกอซิลล่าบอกว่าร้อนไปงั้นเดี๋ยวพาไปช็อป
โอ้ดีจังเลย
มีร้านสำหรับสุนัขอยู่ที่นี่
งั้นก็อาจจะแบบว่าแขนกุดอะไรนิดนึงนะ
อาจจะเป็นสายเดี่ยวเอ้ยลืมไปเป็นลูกตัวผู้
ใส่เดี่ยวอุ้ยไม่ได้ไม่ จะให้ลูกดิฉันเป็นตุ๊ดหรือไง
ไม่ได้ไม่ได้นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพาพี่นันกับเซเซ่ไปช้อปปิ้งกันค่ะ
Seems the same. Give it a different name. We're begging and we're needing and we're trying and we're breathing, never knowing. We're shocking, but we're nothing. We're just
ไหมคะพี่นันรู้สึกเมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะอึเนาะ
อุ้ยแต่ว่าพี่ว่ายังมั้งเนี่ยเข้าร้านนี้ก่อนไหม
โอ้โห
เพราะว่าชอบก่อนดีกว่า
เอางั้นเลยเหรอ
ดูซิเนี่ยดูกระเป๋านี้ยังอุปกรณ์มีแต่ว่ายังน้อยอยู่เอาอีกสักนิดนึงค่ะนะ
อุปกรณ์มี อ๋อโอเคโอเคอ่ะถ้างั้นเข้าไปดูกันค่ะ
ได้ค่ะ
Never know. You never know. Never know. Never know. Knock, knock on my door to door to tell you that the metaphor's better than yours, and you can either sink or swim. Things are
นี่เลยพี่นันเมื่อกี้บอกร้อนใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
สายเดี่ยวค่ะ
เอาใส่เดี่ยวคืออันนี้ต้องไปฝากลูกสาวค่ะ
อ๋อลืมไปอันนี้ลูกชาย
อันนี้ลูกชายค่ะ
อ๋อเป็นไงล่ะ
แต่ที่บ้านค่ะจ้าบมากเลยนะคะนี่แบบว่าโอ้โหสีแจ๊ดมากได้อารมณ์มากเลยค่ะ
อ่ะงั้นลูกชายอันนี้
เออนี่ไงเข้าบรรยากาศสงกรานต์นะไหนลองสิลูกโอ้มันน่าจะได้นะเนี่ยนี่ค่ะคุณผู้ชม
จะได้เข้ากับคุณตาคุณยายที่บ้านนะคะ
จ้าบเข้ากับสงกรานต์นะคะบรรยากาศ
แฟชั่นที่นี่สวยๆทั้งนั้น
เดี๋ยว งั้นเลือกไว้ก่อนนะคะดิฉันต้องหมดหลายตังค์อ้าว
โอ้โห บังเอิญแวบมาดู กำลังอินเทรนด์ค่ะโกโบริ
โกโบริเหรอคะเนี่ย
โกโบริค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวต้องหาแบบว่าอังสุมารินให้ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ไป
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ
คู่กันที่บ้านนะคะ
เอ๊ะอันนี้ได้ไหมเอ่ยไม่น่าจะใช่แต่ใกล้เคียงอ่ะใช่นี่ไงสีชมพ
เออเนี่ยเออใช่ใช่จะได้แบบว่าออกงานด้วยกันนะแต่ยังไม่รู้จะพาเราออกงานที่ไหน
ู
อันนี้
อะไรคะ
ไหนคุณน้องอธิบายสิคะเห็นบอกว่าคุณน้องรู้วิธีใช้
อันแน่นอนคุณพี่คือไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
มาจากต่างจังหวัด
มาจากต่างจังหวัดลูกดิฉันอยู่บ้านนอกค่ะอุ้ยอะไรคะเนี่ย
เด็กต่างจังหวัด อันนี้เขาเรียกว่าประมาณเหมือนโอ บิเอาไว้ซับ
I heard this story before.
ปัสสาวะ
อ้าวแล้วทำยังไงคะคุณน้อง
ก็คือพวกแผ่นอนามัยของคนนะคะที่มันบางๆหน่อยก็คือใส่แทนตรงนี้
เอาจริงเหรอเอาใช้ได้ตรงนี้เลย
แล้วปั๊บลงไปเนี่ยเราก็รัดกับตัวน้องหมา
ลอง test กับลูกดิฉันหน่อยสิคะพอไหวไหมคะเนี่ย
ได้ไหมคะนี่
ลองหน่อยลูกอุ้ยนี่นะคะ
ปื๊ด
โอ้โหtest หน่อย
Seems the same with a different name. We're breaking and rebuilding and we're growing, always guessing, never know.
ตายแล้วหมาลายลูกเจี๊ยบ
โอ้ย หลายลูกเจี๊ยบเลยนะคะลูกชายดิฉันโอ้โหสงสัย
หวานไหม
ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆสงสัยคงแปลงพันธุ์แน่เลยค่ะเปลี่ยน เอาเลือกไว้ก่อนค่ะคุณน้องค่ะ
อ๋อเหรอคะแต่จริงๆร้านนี้ยังมีหลายอย่างเลย
ค่ะ อ่ะงั้นไปดูอย่างอื่นต่อ
ไปดูตามมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีอะไรคะ
We'll never know. It all happened so much faster than
นี่ค่ะ
โอ้
หมวกไหมคะ
ตายละโอ้ยลูกดิฉันถ้าเกิดลูกสาวดิฉันกูกูมานะคะเอ้ยอันนี้
คาวบอย อันนี้ผู้ชายสีดำออกจะขนาดนี้
ผู้หญิงโอ้ผู้ชายเหรอ เอาเหรออันนี้ลองโอ้โหเป็นไงล่ะคะเป๊ะ
เป็นไงคะ เป๊ะนะ โอ้โห
เป๊ะไหมคะลูกดิฉันโอ้โห
Just combusting, feel certain, but we'll never
เอาอันนี้หน่อยไหมคะ
อ้าวตกลงว่ายังไง
เอาอันนี้เป็นเพชรอันเอาไม่อันนี้สำหรับ
อ๋อลูกสาว
ลูกสาวค่ะโอ้สงสัย
เอ้แต่จริงๆนี่เราไปเทสได้ไหม
เอาไหนลองหันให้กล้องดูเออได้นะ
ได้ไหมคะ
Shocking, but we're nothing, we're just moments. We're clever, but we're clueless, we're just human. Amusing and confusing, we're helping, rebuilding and we're growing, never know.
พี่นันค่ะนอกจากพวก snack แล้วนะคะอันนี้
มีอะไรนำเสนออีกคะคุณน้อง
เบเกอรี่
อ้อเหรอคะ
ของน้องหมาโดยตรง
โอ้โห
พี่จะลองไหมล่ะ
เซเซ่ลองหน่อยไหมลูกนั่นนั่นนั่นลูกฉัน
เค้กบอลนะคะอันนี้เค้กบอล
ยังดมเลยนะ
โอ้โหนี
อือหือ่
แครอท crumble
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะเค้กแครอทเป็น crumble แครอท
นะ นี่หน้าตามันน่าทานมากเลยอะ
นะคะก็มีแบบตั้งแต่ข้าวโอ๊ตน้ำผึ้งปลาตับปลาตับหมูฟักทองเพียบ
โอ้โหนอกจากที่จะเป็นกับว่าเป็น snack แล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยใช่ปะ
ใช่
อืมอืม
นะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้นี่แหมเทรนด์ของการเลี้ยงสุนัขหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ต่างๆอาหารขนม
เหมือนมนุษย์
ทุกประการ
ใช่
ก็เลี้ยงเขาแล้วก็รักนะคะเพราะว่าสุนัขก็คือคนในครอบครัว
ค่ะ
We're just human, amusing, confusing, but the truth is, all we got is questions we'll never know.
และอีกหนึ่งสินค้านะคะที่น่าสนใจสำหรับหน้าร้อนนี้เพราะว่าน้องหมาเขามีขนนะคะเขาร้อนนั่นก็คือที่นอนเจลเย็นค่ะเย็นเองได้โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วยนะคะถ้าสนใจก็มาที่ร้านนี้ Pet Story The Circle ราชพฤกษ์ค่ะเย็นไหมคะเซเซ่
I heard this old story before where the people keep on killing for the metaphors, but don't leave much up to the
ช่วง Trend in Tour ไม่ว่าจะเปลี่ยนสีขน หรือจะออกแบบลายเล็บ แฟชั่นเหล่านี้ก็ถือว่าเอาไปแล้วนะคะ เมื่อเจอกับเทรนด์แฟชั่นใหม่ import มาจากประเทศจีน ที่ในช่วง Trend in Tour วันนี้เรานำมาฝากสำหรับผู้ที่รักน้องหมาโดยเฉพาะค่ะ เทรนด์แฟชั่นใหม่จากจีนที่ว่านี้ก็คือ การให้น้องหมาใส่ถุงน่องและรองเท้าส้นสูงสุดเซ็กซี่ จากนั้นก็โพสท่า และถ่ายภาพแชร์ลงในโซเชียลมีเดียเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันนั่นเองค่ะ ซึ่งดูจากรูปแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะคะว่าน้องหมานั้นชอบหรือไม่ชอบยังไง แต่สำหรับแฟนรายการท่านไหนอยากจะเรียกไลค์เป็นหมื่น เรียกคอมเมนต์เป็นแสนๆ ก็ลองถ่ายภาพน้องหมาสุดที่ love ใส่ถุงน่องโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียก่อนที่จะหมดเทรนด์กันดูนะคะ